ส้มเถียงหน้าไหม
โอ้ยบรรดาเด็กๆของเราเจอฝนนะคะ ก็จะออกมาที่ คอกคนใหม่นี้นะคะ หรือว่าเถียงนาคนนี้มาแล้วนะคะ บางตัวก็จะนอนอยู่นี่นะคะหนูออมกับเจ้าเฟิร์สมาแล้วเฟิร์สหน้าดำ กินมะม่วงนะคะจกกินมะม่วงหน้าดำหมดเลย มากันแล้ว แพะของเรา ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะอย่างนี้ยังไม่ได้กินกระถินนะคะเพราะเรายุ่งๆกับการทำ เถียงนาน้อยนะคะ
มันคอกคนเลย
หรือว่าคอกคนของเรานี่แหละค่ะคอกแพะก็ยังไม่เสร็จคอกคนก็ยังไม่เสร็จ มาแล้วนะคะทั้งแพะทั้งแกะ แกะขนขนพันดอปเปอร์นะคะลูกผสมดอปเปอร์ มาแล้ว
นางงามเลยผมบอกนะโอ้งามครับ
ดอปเปอร์นะคะสวยงามขนสั้นๆก็จะเป็นซานต้านะคะ ตัวนั้นก็แกะนะคะพ่อพันธุ์ของเรา โอ้โหสองสองสาวเลยนะคะสวยงาม
งามกันนะแม่พันธุ์ โอ้ห้อยฝนห้อยฝนตกถึกเสา
ตัวขาวๆเหมือนแพะเลยนะคะลักษณะ
โอ้รักงามเถอะ
อันนี้ อนาคตพ่อพันธุ์นี้อนาคตพ่อพันธุ์นะคะสอง อันนี้พ่อพันธุ์ประจำฟาร์มของเรานะคะเจ้าหมูเฮงสวยมากนะคะหลังจากที่ถ่ายพยาธิมาสองสามรอบขนใสแล้วนะคะ ไม่แดงเหมือนเมื่อก่อนแล้ว สวยงามนะคะ ปีนี้เราก็ได้ลูกแพะสิบสี่ตัวนะคะคลอดเดือนกุมภาสามตัวนะคะรอดหมดแม่ละตัว นี้ก็มาคลอดเดือนปลายเดือนเมษาอีก สิบสามตัวนะคะตายไปหนึ่งตัวนะคะแม่มีนมเดียวให้ลูกแฝด ตายไปหนึ่งตัวก็จะเหลือสิบสอง
ตัด นี่มันตัดบ่ถึงเหรอมันตัดลายเงามันตัดลายสั่น
ฮะ
ตัดลายสั่นไม่ค่อยเรียน อืม แม่รัดทุ่งไว้ผม ลูกนางงาม <laughs>
นะคะชมบรรยากาศน้องๆแพะกันนะคะ
เออมาแล้วนะนางงาม
เฮ้ยไม่ไปออกประตูนะเปิดประตูไว้ไปแล้ว นี่นะคะอีกนางหนึ่งนะคะ
ไป นางงามมาโอ้งามครับ
อุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายมาแล้วสวยงามมากแล้วค่ะแม่นี้
งามขนาดนี้แม่น
อิ่มหนำสำราญแล้วนะคะค่อยๆเดินเยื่องย้ายกราดเกลือยหน่วยนาดมาแล้วนะคะ
ท้องท้องแรงมัน
สวยกว่าแม่สวยกว่าลูกสาวอีกนะคะเนี่ยแม่นี้ ลูกสาวก็สวยแต่ไม่ขนาดนี้นะคะนี่มาแล้วสวยมากเลย โอ้โห อ้วนตึ๊บนะคะ
นางงามประจำฟาร์ม
ไปแล้วนะคะ หญ้าเยอะเขียวขจีนะคะ
เลี้ยงหลาน